ความลับโรคหัวใจวาย ไขมันอุดตัน หรืออัมพาตแล้วก็โรคมะเร็งที่คนไทยส่วนใหญ่ไม่รู้ สาเหตุมันหลักๆ มันมาจากภาวะอักเสบในหลอดเลือด มันไม่ได้มาจาก LDL สูงอย่างเดียวนะครับ LDL สูงเป็นเพียงปัจจัยร่วม แต่ปัจจัยหลักคือหลอดเลือดคุณอักเสบ คุณขาดสารลดอักเสบ คุณขาดตัวที่จะช่วยดูดซับดูดซึมหินปูนในหลอดเลือด คุณขาดตัวช่วยเอาหินปูนออก และคุณขาดวิตามินที่คุมหินปูนในหลอดเลือด นั่นก็คือคุณขาดวิตามิน D3 ครับ คนไทยส่วนใหญ่ที่ไขมันเลวเยอะ อักเสบเยอะ หินปูนตกค้างเยอะ คุณอาจจะขาดวิตามิน D3 และ K2 ก็ได้นะครับ เพราะถ้าคุณขาด 2 ตัวนี้การดูดซึมแคลเซียมจะเพี้ยน ดึงเอาแคลเซียมจากหลอดเลือดไปไว้ในกระดูกจะไม่เกิดขึ้น เพราะวิตามิน K2 ไม่เคยกิน ถั่วเน่านัตโตะก็ไม่รู้จัก วิตามิน D3 จากแดดก็ไม่โดน เห็ดก็ไม่กิน ปลาแซลมอนก็ไม่กิน และคุณจะเอาตัวลดอักเสบมาจากไหน วิตามิน D3 เนี่ยหน้าที่มันมีเป็นร้อยร้อยหน้าที่ แต่หลักๆในนั้นคือ 1 ลดความดุของมะเร็ง 2 ทำให้ภูมิคุ้มกันเราดี 3 นะครับ ควบคุมภาวะอักเสบในร่างกาย ไม่ให้มันสูงไป แล้วก็ไม่ให้มันน้อยไป 4 มันช่วยคุมการดูดซึมแคลเซียมในร่างกาย แต่เราไม่อยากกิน D3 อย่างเดียว เราอยากกิน D3 คู่กับวิตามิน K2 ผมจะกินวิตามิน D3 K2 ถั่วเน่านัตโตะ ตากแดดทุกวัน แมกนีเซียมแล้วก็โอเมก้า 3 แล้วผมก็เสริมนัตโตะไคเนสช่วยล้างหลอดเลือดอีกตัวหนึ่งสี่ตัวนี้ที่หมอบอกมาเนี่ย มันจะช่วยลดคราบหินปูน ลดไขมัน ลดไตรกลีเซอไรด์สูงได้ดีมากๆนะครับ ใครยังไม่เคยกินวิตามิน D3 K2 คุณพลาดมากๆ